จากกรณีเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 ที่ชายชาวจีนสวมบัตรประจำตัวคนไม่มีสัญชาติทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ขยายผลและเข้าตรวจอาคาร 5 ชั้นย่านถนนสีลม แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นส่วนรับผิดชอบของสน.บางรัก โดยพบบุคคลต่างด้าวจำนวน 7 ราย และตรวจพบสภาพภายในที่มีการแบ่งซอยเป็นห้องพัก และมีอุปกรณ์ไว้สำหรับดูแลหญิงไทยที่รับอุ้มบุญให้กับชาวจีน ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลให้ทราบถึงตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสวมบัตรประจำตัวคนไม่มีสัญชาติและกรณีของการอุ้มบุญดังกล่าว โดยจากการสอบสวนทราบว่าชื่อเจ้าของสถานที่ดังกล่าวคือนางสาวนวพร ภาเกียรติสกุล อายุ 53 ปี ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ในการนำรายชื่อบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในบ้านเลขที่ดังกล่าว โดยใช้วิธีการแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่ว่าเป็นญาติของตนเอง พร้อมกับสำแดงเอกสารเท็จต่อเจ้าหน้าที่ให้ย้ายบุคคลดังกล่าวเข้ามาในทะเบียนบ้านและออกบัตรประจำตัวผู้ไม่มีสัญชาติ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานและขออนุมัติหมายจับนางสาวนวพรเพื่อดำเนินคดี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนางสาวนวพรได้เมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้จากการสืบสวนยังทราบว่านางสาวนวพรเป็นบุคคลสัญชาติจีนที่ได้รับสัญชาติไทยจากการแต่งงานกับคนไทย หลังจากนั้นได้หย่าร้างและมีสามีใหม่เป็นคนสัญชาติจีน ก่อนที่จะมีบุตรด้วยกัน 3 คน ซึ่งบุตรทุกคนได้รับสัญชาติไทยตามมารดาทั้งหมด ขณะที่นางสาวนวพรเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการหลอกลวงคนจีนมาลงทุนทำธุรกิจ ซึ่งมูลค่าความเสียหายมากกว่า 700 ล้านบาท โดยเธอได้ถูกดำเนินคดีที่สน.ประเวศ นอกจากนี้ยังมีพฤติการเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ทั้งในจีน ไทย และกัมพูชา เป็นระยะเวลากว่า 10 ปี อย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ทำการขยายผลกรณีกลุ่มทุนจีนสีเทามาเป็นเวลานาน จึงทำให้ทราบว่าเครือข่ายทุนจีนเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกัน โดยมีเครือข่ายของนางสาวนวพรในการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือคนจีนเหล่านี้ในการสวมบัตรและอุ้มบุญ เพื่อให้ทุนจีนสีเทาเหล่านี้สามารถประกอบธุรกิจและทำธุรกรรมต่างๆ เสมือนเป็นคนไทยคนหนึ่ง และเข้ามากระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย ดังนั้นจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนขยายผลติดตามเส้นทางการเงินและความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนางสาวนวพรทั้งหมด หากพบผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนไทยหรือเจ้าหน้าที่รัฐจะนำตัวมาดำเนินคดีทั้งหมด ทั้งนี้หากพบการกระทำความผิดของนางสาวนวพรที่เป็นความผิดมูลฐาน ก็จะประสานงานร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในการตรวจยึดอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมต่อไป